วันนี้ขอแสดงความในใจของคนแพ้ ดิฉันเคยลงในเพจรับปรึกษาปัญหาครูครู อาสาจะแก้ปัญหาให้คนอื่น แต่พอมาถึงคราวของตัวเอง กลับหาทางออกไม่เจอ ปัญหาก็คือ ดิฉันมีการกระทบกระทั่งกับครูในโรงเรียน จากคนที่เรานับถือ คนที่เราเคยนับถือ แต่เรารู้จักเขาเกือบทุกแง่ทุกมุม เราก็เป็นแค่คนเสียสติคนหนึ่งในสายตาเขา เรารู้ได้จากการกระทำที่เขาทำกับเรา แต่พอเราจะตีตัวออกห่างออกมา เพื่อคงไว้ซึ่งความภาคภูมิใจในตัวของตัวเอง กลับโดนกลั่นแกล้ง เขาโทรไปบอกพ่อกับแม่ดิฉันว่า อาการป่วยของดิฉันกำเริบ แล้วในวันถัดมา เขาก็ไปพูดประจานดิฉันต่อหน้านักเรียนว่า อาการป่วยของดิฉันกำเริบ นี่ไม่ใช่ลักษณะของการกระทำของคนที่หวังดี มีหลายอย่างที่พูดไม่ออก บอกไม่ถูก แม้กระทั่งการกระทำของผู้บริหารสถานศึกษา ที่เลือกฝ่ายอย่างเห็นได้ชัด การมอบหมายงานที่ไม่ได้ดูความสามารถของคนที่ได้รับมอบหมาย ความน้อยใจทำให้ดิฉันพูดอะไรที่อาจจะเรียกว่าขาดสติ หรือไม่ก็ไม่แน่ใจ ได้ถามคำถามประโยคที่ท่าน ผอ. ไม่พอใจ สิ่งที่ได้รับกลับมาก็คือ การต่อต้าน การแอนตี้ การปฏิบัติตนที่แสดงออกถึงการไม่ยอมรับ ไม่มอบหมายงาน ไม่สั่งงาน ไม่ใช้งาน และไม่รับรู้ผลงานใด ๆ ที่เกิดขึ้นที่ดิฉันกระทำ ความรู้สึกเสียใจน้อยใจก็มีอยู่ส่วนหนึ่ง แต่ดิฉันก็รู้ว่าดิฉันไม่รุ่งเรืองในหน้าที่การงานในโรงเรียนแห่งนี้แน่นอน ดิฉันจึงตัดสินใจย้ายโรงเรียน แล้วก็ย้ายขอช่วยราชการไปพร้อมกันนั้นด้วย ทุกคนอาจจะคิดว่าดิฉันขอย้ายช่วยราชการด้วยอารมณ์ แต่ความจริงแล้ว จากประสบการณ์ ที่ดิฉันเคยป่วยเพราะโดนกดดันซ้ำๆจากสถานที่ทำงานเดิมๆ จากคนเดิมๆ มันทำให้ดิฉันคิดว่าต้องต่อสู้เพื่อให้ตัวเองได้ไปอยู่ที่ใหม่ เพื่อจะได้รู้ว่าความแตกต่างระหว่างที่ใหม่กับที่เก่า มันต่างกันยังไง ดิฉันต่อสู้เพื่อตัวเอง แต่ผลก็ออกมาว่า ดิฉันไม่ได้ย้ายและไม่ได้ย้ายช่วยราชการ ทั้งๆที่ดิฉันมีแนวทางที่จะต่อสู้มากกว่านั้น ดิฉันไม่ได้รับความเป็นธรรมในการตัดสิน อัตราเงินเดือน คนที่ถ่ายรูปกล่องข้าวที่มีรอยหนูแทะ แล้วก็มีแมลงกัดกิน ในตอนที่ทำอาหารกลางวันไปให้เด็กในการสอบ NT ได้ผลคะแนนเป็นอันดับหนึ่งในการเลื่อนขั้นเงินเดือน ส่วนดิฉัน ซึ่งก็ไม่ได้มีผลงานดีมากมาย แต่ก็ปฏิบัติงานตามหน้าที่คือ ไปทำงานแต่เช้า ปฏิบัติงานตามเวรที่ได้รับมอบหมาย แต่ก็ไม่ได้ทำงานนอกเหนือจากงานสอนอื่นๆ เพราะถูกกีดกันออกมาจากงานอย่างเห็นได้ชัด ดิฉันได้รับคะแนนเป็นอันดับสุดท้าย ผลของสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ ดิฉันไม่ได้ไปแจ้งเรียน ไม่ได้ไปต่อสู้เพื่อตัวเอง อย่างที่ดิฉันคาดการไว้ เพราะการที่ดิฉันเข้าถึงธรรมะ พยายามใฝ่ธรรมะ ทำให้รู้สึกปลง แล้วก็มีความหวังว่าจะได้ย้ายช่วยราชการทั้งๆ ที่ตัวเองไม่ต้องไปทำร้ายใคร แต่มาถึงวันนี้ ดิฉันไม่ได้ย้ายช่วย ไม่ได้ย้ายไปโรงเรียนอื่น แล้วก็ไม่ได้ย้ายช่วยราชการ มีข้อเสนอที่จะให้ย้ายไปโรงเรียนอื่น ซึ่งไม่ต้องคาดเดาก็รู้ว่าต้องเป็นโรงเรียนที่ห่างไกล แล้วก็ทุรกันดาร ซึ่ง เราจะไปเพื่อความเดือดร้อน ทั้งๆ ที่เรามีบ้านอยู่ มีรถขับที่จะเดินทางไป แล้วก็ ดิฉันไม่รู้ว่าจะต่อสู้ไปในทางไหน ดิฉันไม่ได้รับความเห็นอกเห็นใจจากผู้บังคับบัญชาขั้นต้น และไม่ได้รับความเห็นใจจากผู้บังคับบัญชาลำดับที่สอง ดิฉันต้องขอความเห็นใจจากผู้บังคับบัญชาระดับใด ถึงจะได้รับความเป็นธรรม ดิฉันอัดคลิปนี้ไม่รู้ว่าจะได้ลงหรือเปล่า แต่ขอระบายความในใจที่ไม่รู้จะพูดให้ใครเข้าใจ จากคนที่เคยคิดว่าอยากจะเป็นนักต่อสู้ แล้วกำลังคิดว่าจะยอมแพ้หรือจะสู้ต่อดี ขอให้พระพุทธเจ้าชี้แนวทางแก่ลูกด้วย สาธุ